โอ้โหจอร์จวันนี้หมอกลงเยอะแยะเลยนะ ดูสิ เต็มท้องฟ้าเลยอะ แล้วพี่ฝนจะไปไหนหรอ ก็วันนี้ฉันจะมาชวนพี่เอกไปดูหนังสักหน่อยอะไม่รู้อยู่หรือเปล่า อืม ถึงร้านแล้ว พี่เอก พี่เอก เอ๊ะ ทำไมไม่มีใครอยู่เลยอะ แล้ว แล้วคุณลิ้นจี่ไปไหนก็ไม่รู้ พี่เอกก็ไม่อยู่ หมายความว่าพี่เอกอู้งานแน่นอนเลยอะจอร์จเอาอย่างนี้ดีกว่าฉันรู้แล้วว่าต้องไปตามพี่เอกที่ไหน
อืมมันมันมันมากอืมอือหือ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 
พี่เอก
อือหือฮะฮะ
พี่เอก
อะไรอีกแล้ว
เอานี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
พี่เอก
เกือบเกือบเกือบเฮ้ยเฮ้ยนิดนึงอีกนิดนึง
พี่เอก
อะไรอะ
ไม่อยู่เฝ้าร้านเหรอ
อ๋อวันนี้ไม่มีคนมาหรอกหมอกลง
หมอกลง ก็นี่ไง ลูกค้ามาแล้วเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย
เฮ้ยเอออ่ะโอเคโหตายเลยแม่ว่าไงอะ
จะบอกว่าจะชวนไปดูหนังแต่ว่าพ่อให้มาซื้อกาแฟด้วยอ่ะ
เหรออ๋อก็ไปดูร้านกาแฟดิ
ก็ร้านพี่เอกไง มันไม่ใช่กาแฟแก้วๆ มันเป็นกาแฟผงๆอ่ะ
อ่าอ่างั้นไปที่ร้านก่อนมา
อืม แล้วทิ้งร้านมาได้ยังไงเนี่ย แล้วคุณนายลิ้นจี่เขาไม่ว่าเอาเหรอ
อ๋อเจ๊แกไปนอกเมืองอะ
ดูสิ อย่างนี้ต้องบอกซะแล้ว
โหมันไม่มีคนดูดิวันนี้อากาศมันดียังนอนกันไม่ตื่นเลย
อากาศดีเหรอ ดียังไงเนี่ยหมอกลงดียังไง
มันไม่น่าออกมาเดินข้างนอกไงมันก็
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อกาแฟก่อน
นะ
เดี๋ยวลืมอ่ะ ไม่ได้เอาไปให้พ่อตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ย
เอาไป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 
กาแฟอยู่ตู้ไหนอ่ะ
เชิญครับคุณลูกค้า
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวหยิบกาแฟก่อน อันนี้อะไร อันนี้นมเหรอ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เปล่าก็ไม่รู้หยิบไปก่อน เอาคิดตัง
เอามาเอามามา
คิดตัง คิดตัง
อันเนี้ยเหรอ
เออ
โอ้กินก่อนจ่ายตังค์อีกเอา
<laughs>
โอเคสามสิบสองบาทครับ
สามสิบสองบาทเหรอ
ใช่แล้ว
กาแฟอะไรทำไมมันแพงขนาดนี้
โอ้โหนี่มันเอสเปรสโซ่
เหรอ โอ้โห
โรบัสต้า
โรบักต้าด้วย อืม อ่ะ อ่ะ จ่ายตัง จ่ายตัง กระจ่ายตัง
อ่าอ่าเรียบร้อยแล้ว
เออ เรียบร้อยแล้ว เอาเรียบร้อย เรียบร้อย อ่ะ ว่างหรือยังอ่ะ
ไม่มีคนดูดิโล่งเลยเนี่ยเห็นป่ะ
ว่างแล้วใช่เปล่าอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอก
เอ้ย ว่าไงอ่ะ
จะ จะเดินซ้อนทำไม ไปดูหนังกันดีกว่าไหม
ดูหนังเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไปดูหนังอ่ะ
วันนี้โรงหนังเปิดเปล่าเนาะไปดูกันดิ
โรงหนังเปิดเหรอเปิดดิ
ไม่รู้
ต้องเปิดได้ไง open ดิ open อยู่
โอเพนนั่นแหละ
เออ open อยู่ open นี่ไงโรงหนังเปิดแล้วนี่ไงเห็นนะป่ะ
เปิดอยู่นะอ้าวแต่คนขายตั๋วไม่อยู่อ่ะไปไหนกันหมดเลย
เอาแล้วเขาไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยสงสัยวันนี้ได้ดูหนังฟรีแน่นอนเลยอ่ะ
เออพี่เอกว่ามันแปลกๆนะพักนี้แปลกๆนะคนไม่ค่อยออกมาจากบ้านด้วย
เออใช่เนาะคนไม่ค่อยออกมาจากบ้าน
เออ แล้วพี่เอกก็เมื่อวานน่ะตอนที่พี่เอกอยู่ที่ร้านตรงนู้นน่ะ
ทำไมหรอ
ก็มีแบบมีคนแปลกๆอ่ะจากที่อื่นน่ะขับรถสีดำผ่านมาหน้าร้านด้วยแหละ
คนแปลกๆขับรถสีดำไม่เห็นจะมีเลยอ่ะ
เออพี่เอกก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าปกติเขาก็จะมาเวลาประมาณเนี้ยนะ
ไหนอะไหนไหนอะไม่เห็นมีเลยอะ
เออพี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันเขามาไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่แต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
มาตอนนั้นมากันเยอะเลยนะ อะไรพี่ฝน
ใช่รถคันนั้นหรือเปล่าอ่ะ
คันนี้เหรอมันมีตาแปลกๆเอ้ยนั่นไง
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอกเดี๋ยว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 
ไปดูกันไปดูกัน
ใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่เปล่า เฮ้ยมันแปลกจริงๆแปลกจริงๆแอบแอบแอบ
ใช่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 
แอบ
แอบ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 
แอบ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 
เฮ้ยเขาไม่ได้เติมน้ำมันพี่ฝน
เฮ้ยแอบจริงๆอ่ะ เอาแล้วเขาไม่เติมน้ำมันแล้วเขาไปไหนอ่ะ
แอบดูดิ
เฮ้ยแอบดูหน่อยแอบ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 
เฮ้ยคนแปลกหน้าดูดิเห็นเปล่าใส่ชุดดำด้วยอ่ะ
เห็น เห็นดิเห็น
เฮ้ยใส่ชุดดำด้วยแล้วมายืนสิงพี่เอกทำไม
เออเออใส่ชุดดำเฮ้ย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 เขาไปไหนเขาไปไหนพี่เอก
เฮ้ยมีประตูอะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีประตูเฮ้ยเดี๋ยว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  เอาไงอ่ะเอาไง
ไหนอะไปดูดิดูดูข้างในกัน
เอาไงเอาไง
มานี่ดิ
ตามเลยเหรอ
ตามดิตามตามมา
ตามเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยประตูมันเปิดประตูมันเปิด
เบาเบาเบา เบาเบาๆดิเขาอยู่ข้างใน
เอารอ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 
โอ้โอ้ยอุ้ยปิดใส่หน้าเลย
เอาไงอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปเลยไหมเข้าเลยเหรอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวค่อยๆย่องพี่ฝน
พี่ฝนจะเข้าไปจริงๆเหรอเฮ้ยจอร์จเปียกเขาเข้าไปแล้วนะ
ทางนี้
ทางไหน
พูดมากอยู่นั่นแหละเร็ว
ทางไหน
นี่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 นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไหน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  ไหน
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ยเออเออเออเขาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยเขาทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เขากำลังกดอะไรอยู่ก็ไม่รู้พี่ฝน
กดหมายเลขเหรอเฮ้ยไปไหนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้ว
เฮ้ยไปไหนแล้วเฮ้ยไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเขาเขาออกแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
เฮ้ยเขาไปแล้วเขาไปแล้ว เอาไงต่อตามนี่ตามตาม
แล้วไอ้นี่เอาไว้ทำอะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวตามก่อนพี่เอกเขาไปแล้ว
อ้าวไม่ทันแล้วอะ
เร็ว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 เฮ้ยเขากำลังจะไปไหนอะ
เขาไปไหนอะ
เฮ้ยนี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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 
หลบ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 
นั่นไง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  เฮ้ยพี่เอก เฮ้ยเร็วเร็วเข้าดิ
เรียกว่าต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่เลย
อยู่ไหนแล้วเร็วเร็ว
อยู่ข้างหลังนี่ไงมาดิ
เร็วเร็ววิ่งเร็วแล้วกด speed วิ่งเร็วแล้ว
เฮ้ยวิ่งดิวิ่งวิ่ง
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ยเราต้องไปฟ้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปที่กรมตำรวจเหรอ
เราต้องไปฟ้องคุณตำรวจอ้าว
นั่นไงนั่นไงนั่นไง เดี๋ยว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 
อ้าว
เฮ้ยเขาเป็นตำรวจหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ใช่ตำรวจหรอก
เฮ้ยไปแล้วเร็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 ว
พี่เอกไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย
เฮ้ยเขาขึ้นไปบนบันไดอ่ะพี่เอก
เขาขึ้นไปบนบันไดด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแอบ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  แอบก่อนแอบแอบแอบ
เบาๆเบาๆ
ไหนล่ะเฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย นั่นไงเขาอยู่ตรงนั้นออกมาก่อนออกมาก่อน
เฮ้ยไปเออไปไปไป
เดี๋ยวเขาเห็น
เขาไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เออเขาไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อย
จริงดิ
แอบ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 
พี่ฝนขึ้นดี
แอบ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 
ๆระวังเขาชักปืนยิง
เฮ้ย ไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะพี่เอก
ไม่มีจริงเหรอ
ไม่มีไม่มี
เอออ้าวเขาไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะตรงนี้ก็ไม่มี
หายไปแล้วอ่ะ
หายไปแล้วพี่ฝน
พี่ฝนจอร์จคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้มันอาจจะมีความลับซ่อนอยู่ก็ได้นะ ก็ใช่อะสิจอร์จมันเหมือนกับที่เรา
อืม
ที่เราไปตามหาความลับกับเพื่อนน่ะที่เจอรหัสลับเลยอะ
อืมงั้นลองไปดูกันดีกว่า
เอาไงต่ออะ
ลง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 
ลงลงเหรอแล้วก็แล้วก็ไปดูรหัสลับเหรอหรือไงหรือไปยังไงจำไม่ได้แล้วอ่ะคราวที่แล้วเขาทำไงกันบ้างอะ
ไม่รู้แต่เนี่ยดูดิดูตารถดิ
ตารถเหรอ
เอเจนซี่
เอเจนซี่เหรอเฮ้ย
ใช่
เฮ้ยพี่ฝนขึ้นไปได้ด้วยอะเมื่อกี้
ขึ้นไปทำไมอ่ะ
ตกใจหมดเลย เอาไงต่อพี่เอกจำได้หรือเปล่าอ่ะที่เพื่อนเพื่อนเราอ่ะคราวที่แล้วอ่ะพาเราไปอ่ะหาความลับอ่ะเจอรหัสลับด้วยนะ
อืม หรอ
แล้วก็เข้าประตูอันนั้นแหละเฮ้ย
หรอ
พี่ฝนจำได้แล้วเห็นเพื่อนคราวที่แล้วเขาบอกอ่ะต้องกดปุ่ม
กดอีกแล้วเหรอ
เออต้องกดปุ่มมากดปุ่ม
ไปวิ่งไปดูกันดีกว่า
วิ่งเลยเหรอเหนื่อยอ่ะพี่เอกเอารถออกมาดิ
โอ้เอารถเลยเหรอ
เอารถออกมาเร็ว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 เหนื่อยเหนื่อย
อ่ะ อ่ะรถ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 อะไรเดีย
รถอะไรก็ได้เอามาสักคันหนึ่ง
เอารถอะไรเดียเราเอารถนี่ไปแล้วกัน รถ
รถเนี่ยนะ โอ้โห คิดได้เนาะ
เอามามามันไม่มีล้อไง
เอาไปเร็ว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 
ไม่มีล้อขับลื่นดี
จำได้หรือเปล่าอ่ะพอกดปุ่มปุ๊บมันมีอะไรบางอย่างโผล่ออกมาด้วยอ่ะ
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันอืมโอ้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 
อืดโอ้โหโอ้โหโอ้โห จอดดีกว่า
รถมันแรงรถมันแรง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ไง เอเจนซี่
เอเจนซี่
ใช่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  จำได้แล้วจำได้แล้ว พี่ฝนพี่ฝนต้องกดปุ่มนะคราวที่แล้วที่ฝนกดปุ่มแล้วก็กดปิดอะตั้งหลายรอบ
เหรออ๋ออันนี้มีอะไรแดงๆอยู่ด้วยไม่รู้อะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันมันน่าจะเป็น
จิ้มดูดิพี่ฝน
power อะไรสักอย่างละมั้ง
เฮ้ยพี่เอกจิ้มแล้วหนึ่งอันเนี่ย
จิ้มแล้วเหรอ
นี่ไง
พี่ฝนจิ้มมั่งเฮ้ยจิ้มได้ด้วยอะ
เราต้องจิ้มให้หมดเปล่า
จิ้มหมดแล้ว
แล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้เลยอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เมื่อกี้พี่เอกจำได้หรือเปล่าอะตาลุงคนนั้นน่ะที่ท่าทางแปลกๆอ่ะเขาค้างอยู่ตรงบันไดนะ
อันไหนอะ หรอ เราก็ไปดูตรงนั้นกันดีกว่าไป
บันไดอันนั้นอ่ะนะตรงสถานีตำรวจอ่ะนะ
อันนี้มีแต่กระดาษเปล่า
กระดาษเปล่าอะดิ
เอ้ยตรงนี้เขาเขียนว่า power on
power on เฮ้ยงั้นหมายความว่าที่เรากดปุ่มไปมันต้องไปเปิดเปิดอะไรบางอย่างหรือไม่ก็เปิดประตูแน่นอนเลยอะ
ไปดูกันไปดูกัน
ไปดูเหรอเอาไปดินำไปนำไปพี่ระวังนะเดี๋ยวเผื่อเขาโผล่ออกมา
อ๋ออยู่ทางนี้
มีไหมมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ ทำไมวันนี้พี่เอกซนจังเลยอะ
ฮะ
ทำไมวันนี้ซนจัง
อ้าว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไม่รู้ความลับกันพอดี
ปกติไม่ค่อยซนนะมีแต่พี่ฝนซนนะวันนี้ซนซนเนาะ
เฮ้ยอืดเบรก
เออจึบ มาแล้ว เดี๋ยวนะ บันไดอันนี้ใช่หรือเปล่าอ่ะ
มีอันเดียวแหละมา
แต่เมื่อกี้ขึ้นไปมันก็ไม่มีอะไรนะ
มันต้องลองดูดิ ก็เราไปเปิดแล้วไง
ต้องลองดูเหรอ
เป็นทางลับหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ดิ ลองขึ้นไปดิ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ฝน
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรมีกระดุมอะไรอยู่ข้างล่างด้วยอันนึงอะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่เอก
อะไรอะ
เฮ้ย
หางจอร์จบังพี่เอกมองไม่เห็น
เฮ้ย มันมีห้อง
รอเป็นห้องห้องอะไรเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยห้องลับเหรอ
เนี่ย ไม่รู้ดิ
อ้าวเขา
แล้วมันไปไม่ได้อะ
อ้าวแล้วเขาไปยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะเฮ้ย
เขาเอาของมาซ่อนไว้แน่เลย
ของมาซ่อนเหรอ
นี่ไง
อะไรเหรอ
ตลับเมตร
ตลับเมตร
อย่าเหยียบสิ
ตลับอะไรอ่ะ
นี่ไงตลับเมตรนี่ไง
ตลับเมตรเหรอ ตลับเมตรมันมีตัวเลขอ่ะ
นี่ไงก็มีตัวเลขไง ตลับเมตรมีตัวเลข ไม่เชื่อไปดึงออกมาดูดิ
ตลับเมตร เออ ตลับเมตรที่บ้านก็มีตัวเลข แต่เดี๋ยวนะ ตัวเลขไอ้พวกนี้ มันคุ้นๆอยู่นะพี่เอก
คุ้นอะไรอ่ะ
นี่ก็จำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง พวกเขาที่แล้วอ่ะที่เพื่อนบอกอ่ะ ถ้าเราเจอรหัสอะไรพวกเนี้ย ให้เอาไปเปิด เอ่อ ที่ไหนนะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนนะ ที่ไหนนะจอร์จ
โรงรับจำนำ
ไม่ใช่พี่เอก ไปเปิดที่โรงหนัง
อ๋อ
เออ เอาจดดิจดดิ
อ่าอ่าอ่าเลขอะไรอ่ะเก้า
อะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ หก หกแปด แล้วก็สี่
สี่ ห้าเจ็ด
ห้า เจ็ด
หกแปดสี่ห้าเจ็ดจอร์จนายจำเอาไว้ให้ดีนะ
เอาไป หกหกหกสิบแปด
ไปเร็วไปเร็ว
สี่สิบห้า แล้วก็เจ็ด
เอาตายแล้วลืม
เอามา หกสิบแปด สี่สิบห้า แล้วก็เจ็ดนะ
ไปแล้วไม่เอาแล้วไม่รอแล้ว
มาเร็ว
ไม่เอาไม่ขึ้นแล้วลืม
โอ้โห นี่รถของพี่เอกอะอย่างรุนแรง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
หมายเลขอะไรนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หกสิบแปด สี่สิบห้า แล้วก็เจ็ด
ถึงแล้ว
เปิดไหนอะ
เปิดไหนเหรอ ต้องเข้าไปดูอ่ะ ดูดิมีหนังหลายเรื่องให้ดูมากเลยเนี่ย
อ้าว พี่ฝนไปไหนแล้วอะ
เข้าไปดูดิ เปิดรหัสทางนี้
ทางไหน
เนี่ย
ทางเนี้ยเหรอ
ใช่ รหัสอะไรนะ
Enter code ลงไปใช่ไหมตรงนี้นะ
รหัสอะไรนะ
หกสิบแปด
หก
หก หกสิบแปด
หกแปดสี่
แล้วก็สี่สิบห้าแล้วก็เจ็ด
ห้าเจ็ด
เฮ้ย แล้วทำไมพี่เอกใส่โค้ดไม่ได้พี่ฝนใส่อยู่เหรอ
หกแปดสี่ห้าเจ็ดใช่เปล่า
อ๋อ
อ่ะ enter เรียบร้อย จะไปดูหนังแล้วนะ เฮ้ย มาแล้ว หนังมาแล้ว
เฮ้ย เพฟิล์ม
มาแล้ว มาแล้วเฮ้ย
ไหนหนังอยู่ไหนอะ
เนี่ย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 เฮ้ยพี่เอก
อ้าวผิดห้อง
เดี๋ยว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 
ไหน
พี่เอกนั่นมันคุณปู่
อีกแล้วเหรอ
ปู่ ปู่ไปทำอะไรแถวนั้น
ปู่พี่ฝนทำอะไรอยู่บ่อยๆเนาะในหนังเนี่ย
ไม่รู้ดิ เมื่อกี้มี มีเด็กน้อยด้วยเอานี่ไง
นั่นใครอ่ะพ่อพี่ฝนเนาะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันน่ะพี่ฝนก็ จำไม่ได้อ่ะ
โอ้ยตัวยังเป็นแคปซูลอยู่เลยโอ้นี่ไงคอปเตอร์
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยพี่เอกมันมีสัญลักษณ์เอเจนซี่
ไหนอ๋อเออโอ้ยังอุตส่าห์เห็นพี่เอกไม่เห็นนั่นน่ะ
นั่นไงสัญลักษณ์ปีกนกเฮ้ยเอาแล้วไง
เฮ้ย เอเจนซี่สองคนนี่ไงคนทางขวามือนี่ไง
คนทางขวามืองั้นเหรอ
ใช่หรือเปล่าเนาะ
คนนี้เปล่าอ่ะพี่เอกเฮ้ยแต่คล้ายๆอยู่นะเฮ้ยนั่นไงจริงๆด้วย
น่าจะใช่เนาะ
อย่าบอกนะว่า รหัสลับที่เราได้มา มันมันต้องมีอะไรบางอย่างที่แอบซุกซ่อนอยู่อีกแน่นอนเลยอ่ะ
มีขึ้นเขาด้วยอ่ะ
พี่ฝนจำได้หรือเปล่าอ่ะเขาลูกนั้นอ่ะที่คุณพ่อเราพาไปอ่ะ เออใช่นะจอร์จเฮ้ยเดี๋ยวก่อน้
ตรงนี ที่ไหนอ่ะ
พี่เอกพี่ฝนรู้ อันนั้นแท่งคริสตัลอันนั้นพี่ฝนเคยตามหากับเอมมี่
อ๋อพี่เอกไม่รู้อ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
นั่นนั่นมัน นั่นมัน นั่นมันที่ที่ซ่องสุมของคุณลินดา
โอ้โหเฮ้ยอะไรอ่ะพี่ฝน
นั่นแหละคือแท่งคริสตัลอย่าบอกนะว่าแท่งคริสตัลอันนั้นมันมีความลับอีกงั้นเหรอ
โอ
ไม่อยากรู้เลยนะเนี่ยโอ้
้ โอ้โห
my god
มากันเยอะเลย
โอ้ my god นี่มันกองทัพเอเจนซี่แล้วพี่เอก
แสดงว่ารัฐบาลต้องปกปิดอะไรไว้แน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวปู
โอ้โหปู่พี่ฝนนี่พี่เอกรู้แล้วทำไมเขาถึงมาเป็นผู้นำชุมชน
ปู่ทำอะไรเอาไว้เนี่ยมันมีวงแหวนแห่งเวทด้วยนะ
แล้วเขาก็หนีไป
เอาแล้วอุ้มใครไปอ่ะ
นั่นคงเป็นพ่อพี่ฝนแน่เลย
ไม่รู้อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เราจะต้องไปถามหาความลับ และแน่นอนว่าต้องไปถามพ่อก่อน
แล้วพ่อจะรู้ไหมตอนนั้นพ่อยังตัวกระเปียกเดียวอยู่เลย
ไม่รู้เหมือนกันพ่ออาจจะจำได้ก็ได้นะ
โอ้
เฮ้ย พี่เอกพี่ฝนรู้แล้วบ้านหลังนี้
ที่ไหนเนี่ย
บ้านหลังนี้
บ้านหลังไหน
บ้านหลังนี้แหละ
บ้านใครอ่ะ
จำได้ครับใครครับคราแต่ว่า เดี๋ยวต้องไปหาเอมมี่ก่อนน่ะ
ปู่พี่ฝนหนีมาซ่อนแล้วก็ขับรถออกมานี่ต้องเป็นบ้านพี่ฝนใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะพี่เอกไม่ใช่บ้านพี่ฝนน่ะบ้านพี่ฝนไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
แล้วบ้านใครล่ะเนี่ย
อุ้ยเอาแล้วไง
อืมนี่ไงเอเจนซี่ทหารตำรวจแสดงว่าเขาตามตัวปู่ของพี่ฝนอยู่มีหน้าปู่ของพี่ฝนถึงหายไปมิสเตอร์ Brookhaven น่ะ
ปู่ของพี่ฝนหายไปแต่พ่อบอกว่าปู่ตายไปแล้วอ่ะ
เออ ไม่รู้สิ
หรือว่า พ่ออาจจะปิดบังความลับอะไรบางอย่าง
โหแล้วดูดิเขาเข้ามายึดหมดเลยอ่ะทั้งโรงพยาบาลที่นู่นที่นี่เขาตามมาหมดเลยอ่ะ
พี่ฝนเรื่องราวมันชักเริ่มแหม่งๆแล้วนะก็ใช่อะสิจอร์จเอานั่นปู่
อ้าว ปู่ไปโดนจับอยู่ตรงภูเขานี่นะ
นั่นมันปู่ ปู่ขา หนู หนูค คิดถึงปู่ เอาแล้วไงพี่เอก นั่นเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ฝนจำได้อ่ะบ้าน บ้าน บ้าน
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 คุ้นๆแฮะ
บ้าน
พี่เอกว่าคุ้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย
บ้าน
พี่เอกรู้แล้วทำไมถึงมีห้องขังสามห้อง โอ้โห
นั่น นั่นมันสรุปว่าบ้าน บ้าน
มันคือบ้านที่พ่อพี่เอกตอนที่เป็นสายลับอะมาอยู่เมื่อตอนเด็กๆนั่นเอง เฮ้ย
นั่นไงว่าแล้วเชียวว่าสองคนนี้จะต้องมีอะไรบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่แน่นอน
โห อะไรกันเนี่ย สรุปแล้วพ่อพี่เอกก็หายตัวไป ปู่พี่ฝนก็หายตัวไป
แล้ว แล้วเอเจนซี่คนนั้นจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องตามหา
ที่สำคัญคือทำไมหน้าเขาไม่แก่ลงเลยอะเอเจนซี่คนนั้นน่ะ
เอายังไงต่อดีอ่ะพี่เอก
อืม เรื่องมันชักเจ้มจนขึ้นทุกที เอาไงกันดีล่ะพวกเรา
งั้นเราไปตามหาความลับกันเลยนะ
อ่ะ งั้นเราก็ออกไปจากที่นี่กันเถอะ หมดแล้วใช่ไหมหนัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ แต่ละเรื่อง เจ้มจน เจ้มจน
เจมจนเจมจน เร็วเร็วพี่เอกเร็ว เฮ้ยพี่เอกเฮ้ยพี่เอกเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น